คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนาน ไม่ให้แนะนำให้เล่นตามเด็ดขาด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่อนุญาตให้รับชมนะจ๊ะ รอก่อนนะ รอก่อนนะ ไป
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะอยู่กับเรา SC พัทในช่อง Plus X 2 ฝากด้วยช่องนี้อ่ะทุน 20K เกมลูกรักอีกแล้วครับผมวันนี้มังกรไม่ค่อยแตกเลยนะบอกไว้ก่อน ไม่รู้เป็นอะไร นะฮะ เบาๆฮะได้ซื้อได้2ที สวย เฮ้ยไหลคอมโบเว้ยอ่ะแตงโมมาเฉยอ้าวไหลไหมอีกไหม ฟรีเกมน่าจะได้เพิ่ม195ครับผมคูณไปที่18ได้มา3,510เมกาไป ยังไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ฮะมันต้องแตกหนักกว่านี้มันต้องเยอะกว่านี้แตงโมไหลมา โอ้โห8สปินสุดท้าย ยังเหลือเยอะอยู่ได้ลุ้นเยอะอยู่ บ้าปะเนี่ยดูอีกแล้ว สวยครับผมไม่เจ๊งไม่เจ๊งแต่ว่าตัวคูณ เท่าไหร่20ไหม20อ้าวเรียบร้อยสิท่านผู้ชม 20K ครับผมเป็นคอมโบตัวสีแดงเอ้าแล้วเปิดเดียวเหรอนี่ถึงไหม ถ้าถึงเท่าหนึ่งนะ สักหน่อยลูกคอมโบอีกคอมโบอีกลูกพิษสีเขียวสวยลูกพิษ ตัวคูณดิโอ้แล้วคูณมาน้อยนะ300กว่าเนี่ย โห ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เบ็ดจ้า 2,000 เบ็ด600เดี๋ยวก็ถึงถ้ามันคอมโบดีนะ ซื้อแต่ก็ไม่อยากซื้อต่อนะ กลัวมันจะดูดกลับไม่ใช่อะไร เอาเท่าหนึ่งฮะเท่าหนึ่งถือว่าพอถือว่าจบถือว่าเลิกฮะ ขอแค่เท่าเดียวพอ เดี๋ยว มันดูดเท่าวะ สวยอีกปะนั่นแหละครับผมมีโอกาสถึงไว้แล้วยังไงคอมโบอีกไหมอีกไหมอีกไหมลูก นิดเดียวจริงๆอีกนิดเดียวจริงๆแล้วมันก็ดูดกลับโอ้โหอะไรเนี่ยมันให้สุดแค่นี้เหรอวะ เฮ้ย3อัน โอ้โห เข้ามานี่รู้เหลืองเลยนะฮะ ไหลไหม จะถึงก็ถึงไปเลย กักทำไมวะเฮ้ย ถ้าไม่ได้เลิกนะ 30K เลิกแล้วนะไม่เอานะเท่านึงอะ ไม่เอานะเท่านึงอะเลิกเลยนะ บอกเลย สักทีลูก สักทีลูกโอ้โหไม่ได้โอเคครับผมท่านผู้ชม แม่งไม่ขึ้นเว้ยเราไม่อยากลุ้นเลยมากมาย เฮ้ย